สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อย ในช่องโกโก้4661นี้นะครับ เป็นช่องเรียกว่าไม่ใช่ช่องหลังบ้านนะ อันนี้คือช่องในบ้านช่องในใจเลยนะครับ คลิปเรื่องเล่าวันนี้ ส่วนโกโก้พ่อมดน้อยช่องนั้นเป็นช่องอยู่หน้าบ้านนะครับ คลิปสุดท้ายจริงๆนะที่ผมทำในคลิปสุดท้ายเพราะเป็นคลิปสุดท้าย หลังจากนั้นเป็นคลิปสุดท้ายที่ไม่มีโฆษณา หลังจากนั้นต่อมามันจะมีโฆษณาเพราะว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างนะครับ ถ้าท่านได้ฟังก็อย่ากดโฆษณาข้ามนะครับ ก็ ช่วยกันเผื่อได้มีอะไรมาแบ่งปันแจกจ่ายดีๆนะครับ วันพฤหัสที่ 8 สิงหาคม 2567 8 9 10 11 12 มีภารกิจอยู่ที่เมืองลับแลตรงนี้อีก 5 วัน 13 ก็จะโบยบินไป หุบเขากินคนแล้วนะครับ หุบเขากินคนไปอยู่แบบโดดเดี่ยวเดียวดาย หุบเขากินคน วันที่ 8 เลข 8 ถ้าตามตำแหน่งโหราศาสตร์เลข 8 เขาคือดาวราหู มันจะเหมือนเลข 0 2 ตัวประกบกัน ดาวราหูคุณอนันต์โทษมหันต์ดาวราหู มัวเมาลุ่มหลงใดๆก็ทายตำแหน่งดาวราหู เลข 8 นี่ ดาวราหู แต่กำลังของพระราหูก็คือจะมีเทวดาที่เป็นเทพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปในทางที่ไม่ดีเท่าไหร่ 12 พระองค์คุ้มครองในตำแหน่งของดวงดาวนี้อยู่ ถ้าตำแหน่งเด่นดาวราหูเด่นก็คือทำอะไรก็จะมักได้โชคลาภแบบปาฏิหาริย์ ได้แบบง่ายๆ การขอพร การอะไรต่างๆที่ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ได้แบบอเนกอนันต์ มีความเฮงว่างั้นเถอะนะครับ มีความเฮงตามบุญวาสนาทำ10อาจจะได้เป็นร้อยเป็นพันก็ได้ อันนี้คือพลังงานของ พระราหูก็ค่อนข้างทุกอย่างมีดีหมดนะ คุณอนันต์ก็โทษมหันต์แต่ถ้าเราไม่อยากมีโทษภัย เราก็ต้องทำอะไรแล้วเรามีสติ มีหลักยึด มีเหตุมีผล อย่างถ้าเราเป็นนักลงทุนนะครับ เราก็ต้องเป็นนักลงทุน ที่ต้องใช้การวิเคราะห์นะครับ มีเหตุมีผล ไม่ใช่ว่า ผมพูดอะไรไปก็เชื่อหมดนะ ผมแค่คนขี้โม้นะครับ ผมก็จะบอกว่าลองพิจารณาเอาเลยนะครับผมมาแค่แนะนำนะ แม้ทั้งคลิปพยากรณ์ เสี่ยงทายตัวเลขก็อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะครับ ทุกอย่างในโลกมนุษย์นี้ ถ้ามองมุมดีมีคุณจริง การมองมุมดีก็คือการมีตามหลักธรรม เราอยากจะพ้นทุกข์ในโลกมนุษย์นี้ได้ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเทศบอกว่าถ้าใครมีหลักธรรม เรียกว่ามักมีองค์8ในการดำเนินชีวิต มักมีองค์8ก็คือหลักธรรม8ประการ เราจะพ้นทุกข์ได้ ทุกข้อแรกก็คือทุกทางใจคือทุกทางความคิดนะครับ สัมมาทิฏฐิเป็นเรื่องของความคิดเป็นเรื่องของจิตใจพระองค์ก็ยังให้ความสำคัญของเรื่องจิตใจมาเป็นอันดับหนึ่ง อย่างถ้าเราเป็นนักลงทุนนะครับแล้วเราก็เป็นผู้ประสบภัยในการลงทุนอยู่เราก็คิด ให้กำลังใจตัวเองว่าไม่เป็นไร1 เดือนยังมีตั้ง2 ครั้งนะสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับเราก็ยังมีโอกาสเรายังดวงไม่ดีเราก็ฝากไว้ก่อน <laughs> เราก็ฝากไว้ก่อนอุดหนุนไว้ก่อนมันก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะครับเราก็ฝากไว้ก่อนก็ให้กำลังใจตัวเองทำทุกอย่างอย่ามัวเมาลุ่มหลงเหมือนคุณนายพิสดารอะไร เยอะมากเลยวันนี้เท่าไหร่ 70-80 ใบ ซื้อมาลงทุน <laughs> หรือซื้อมาขายหนูเอาหมดแหละถ้ามีเป็นเล่มเป็นร้อยใบหนูก็เอา โอ้เยี่ยมยอดเลยนะครับ100 ใบนี่คุณก็ถูกแน่นอนได้ขาย2 ตัว100 ใบก็ 8,000 ถูกมา2 ตัวก็ดีใจแล้วดีนะ ก็ซื้อเป็นเคลสแล้วอันอื่นเผื่ออาจถูกรางวัลอื่นอันนี้ก็อยู่ที่ความพอใจนะครับก็อยู่ที่ความพอใจ เดี๋ยวนะมีใครโทรมา นี่นะครับ ครับ ครับคุณเก๋ เดินมาหลังบ้านเลยเดินมาหลังบ้าน
อะไรคะ
เชิญมาหลังบ้านเลย
เก็บดอกไม้ก่อนแม่นบ่คะ
ก็ต้องก็ได้มานี่มาคุยกันมาหลังบ้านเลยครับมา อ่ะไม่เป็นไรพอดีแขกมา ก็เป็นลูกศิษย์นี่แหละที่ผมก็แนะนำสอนดวงชะตาอะไรให้เพิ่นไปดูไพ่ดูดวงไปเดี๋ยวคุยแป๊บนึงนะครับทีนี้ ภารกิจมันทำไมเยอะจังเลยนะครับเอาวันที่นี้ก็ ต้องทำอะไร อยู่ค่อนข้างที่จะต้องใช้หลักเหตุหลักผลอย่ามัวเมาลุ่มหลงนะครับการมัวเมาลุ่มหลงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แล้วทีนี้คำว่าคุณอเนกอนันต์นะครับคุณอเนกอนันต์ ก็เดี๋ยวนะผมเดินไปแป๊บนึงนะครับ คุณจุ๊กนี่ครับ มานั่งก่อนเดี๋ยวพอดีอัดคลิปอยู่ ครับ อัดคลิปกับว่าได้กดสต็อปไปนั่งขาตามสบายครับ แบบ มีเวลาอยู่นิดหน่อยนะครับจริงๆ ก็อยากสื่อสารนั่งเลยนั่งมีไม่ไปโรงเรียนล่ะ นั่งเลยครับคุณตุ๊กนั่งเลย นั่งเลยจากไหนก็ได้ขบวนนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย พลังเงียบก่อนมานั่งรออัดคลิปลงอยู่ข้าวเดียว
อาจารย์กำลังทันที
สามเครือเลยวันนี้มีแต่เห็ดนั่งข้างบนทุนตุกนั่งนั่งนั่ง
บ่เป็นหยังค่ะ
บ่หักตัวค่ะ
มันคงถามว่า มีญาติธรรมมาเยี่ยมพ่อมดน้อยนะครับห่างหายไปประมาณ30 ปี30 ปีเลยนะครับมีแต่ ไม่เป็นไรเดี๋ยว ผมก็จะเล่าว่าวันนี้วันที่8นะครับและที่นี้เป็นวันราหูนั่งข้างบนเลยครับคุณเก๋นะนั่งนั่งนั่งตามสบาย
นี่แหละค่ะอาจารย์
วันนี้ผมอ่านอยู่3 ครั้งแล้วนะคลิปวันที่8มันพลังงานวันที่8มันค่อนข้างที่จะนะครับคุณอเนกอนันต์ละกันคุณอเนกอนันต์นั่งไม่ถนัดคนตัวเล็กก็นั่งข้างบนก่อนก็ได้นะนั่งย้อนขาก่อนเดียวนี่
ย้อนมาแล้วค่ะอาจารย์
ขอไปเลยอีกนิดหน่อยปกติจะคุยประมาณขี้โม้อยู่ประมาณ 20-30 นาทีนะครับ ทีนี้ เลข8ถ้าตาม หลักคณิตศาสตร์มันก็จะเป็นเครื่องหมาย infinity ก็คือความไม่มีขีดจำกัด ถ้าร่ำรวยก็ร่ำรวยแบบไม่มีขีดจำกัด เลข8ก็คือเลขมงคล ทางคนจีนอะไรเขาก็ถือว่าเป็นมงคลผมก็ถือว่าเป็นเลขมงคลเหมือนกันแต่ในมุมกลับของเลข8เป็นเลขของถ้าตีตามตำแหน่งของไพ่ยิปซีก็จะเป็น8ดาบ ให้ระวังเรื่องเอกสารถ้าดาวเสียคือดวงอ่อนดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็จะเป็นลักษณะ ฟ้องร้องคดีความปากคำพูดที่ไม่ค่อยงดงามมีเกณฑ์ทะเลาะวิวาทขัดแย้งสุขภาพร่างกายท้องลำไส้ก็จะไม่ค่อยดี หรือแม้กระทั่งมัวเมาลุ่มหลงอะไรก็สุดโต่งสุดตู่ไปทางการพนันขันต่ออบายมุขสิ่งเสพติดก็จะมัวเมาลุ่มหลงแบบนั้นนั่นคือตำแหน่งของเลข8นะครับถ้าเราทำอะไรแล้วเรามีสติก็คือการรู้ตัวเอง แต่ตามหลักพุทธศาสนาสติที่ดีก็คือ ต้องไม่รู้ตามนะอย่างเหมือนว่าเราคิดว่าเราอยากโมโหคนอยากด่าคนเนี่ยเรามีสติรู้ทุกอย่างหนูกำลังโมโหค่ะหนูกำลังจะด่าคนค่ะสมมุตินะหรือหนูกำลังจะพิมพ์ บางสิ่งบางอย่างไปหนูรู้หมดค่ะว่าหนูพิมพ์ว่ารักนะคะอย่างนั้นอย่างนี้มาแต่งงานกันเถอะนะคะหนูรู้หมด นั่นคือสติรู้ตาม รู้ตามทุกอย่างที่เรากำลังทำแต่หนูไม่รู้เท่าทันอารมณ์ว่าสิ่งที่หนูทำสิ่งที่หนูพูด ถูกต้อง ไหม ถ้ารู้ตามมันก็จะตามไปเรื่อยๆเหมือนเงาตามตัวเราแต่ถ้าเรารู้เท่าทันว่าหนูจะพูดอันนี้ออกมามันเหมาะสมไหมถ้าไม่เหมาะสมหนูก็ไม่พูดหนูจะซื้อสลากมาเป็น 10-20 ใบนี่ถ้ารู้ตามซื้อเรียบร้อยแล้วอันนั้นก็คือรู้ตามเราต้องรู้เท่าทัน ทุกสิ่งทุกอย่างต้องรู้เท่าทันนั่นคือสติต้องตามรู้เท่าทันไม่ใช่รู้ตามนะ ถ้ารู้ตามเหมือนไปโกงเข้ามาปุ๊บรู้อยู่ทุกอย่างรู้หมดนั่นคือรู้ตาม แต่ถ้าเรารู้เท่าทันว่าเราจะทำอะไรอย่างนี้ปุ๊บพริกมันเผ็ดนะรู้แล้วนะถ้ายอมรับว่าจะกิน ก็กินเราก็จะรู้ว่ามันเผ็ด อันนั้นคือโดยหลักความเป็นจริงเราต้อง รู้เท่าทันแม้ทั้งอารมณ์เหมือนกันรู้เท่าทันอารมณ์ของเราต่างๆมีเวลาอีกนิดหน่อยนะครับก็คือ8 9 10 11 12อีก5วันก็จะไป หุบเขากินคนนะครับหุบเขากินคนถูกกลืนบางสิ่งบางอย่างอุปมาดวงชะตาคนเรานี่เปรียบเหมือนดวงอาทิตย์ แต่ดวงอาทิตย์ก็คือ ดวงจิตของทุกๆคน หลวงปู่เทศรังสีท่านสอนว่า ใจของเราทุกคนโดยความเป็นปกติเนี่ยโดยความที่ไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องไม่มีอะไรมาข้องแวะใจของทุกคน จะอยู่ในความเป็นกลาง แต่ที่มันไม่ได้อยู่ในความโดยธรรมชาติของใจก็คืออยู่ในความเป็นกลางนะอย่างตัวตนเราสูงยาวเท่าไหร่ หัวใจใจกลางของตัวตนเราก็คือสะดือสะดือก็คือใจของร่างกายใจมือใจเท้า ความเป็นกลางบวกลบ แต่เราอยู่ที่ความเป็นศูนย์อันนี้คือโดยธรรมชาติของใจมีความเป็นกลาง แต่ที่มันบวกหรือลบก็เพราะว่ามันมีสิ่งต่างๆเข้ามา ถ้าความเป็นกลางของใจเปรียบเหมือนดวงอาทิตย์ แต่เมฆลอยมาบังดวงอาทิตย์ทำให้บดบังสิ่งที่ควรที่จะเป็น ดวงอาทิตย์ไม่ได้ไปบังก้อนเมฆนะครับแต่ก้อนเมฆนะไหลมาบังดวงอาทิตย์เอง อารมณ์ต่างๆไหลเข้ามาผ่านให้เรารู้สึกปิดบังมืดมิดเองทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกิดขึ้นในโลกมนุษย์นี้เรามองด้วยสัมมาทิฏฐิก็คือความเห็นที่ถูกต้องตามหลักธรรม เวลามีความทุกข์ ก็ต้องมองความทุกข์กับความสุข มองความมืดกับความสว่าง มองตัวเองกับใจเรา มองสีขาวกับสีดำมองในสิ่งที่ตรงกันข้ามว่าทำไมคนเขาเป็นแบบนั้นแล้วเราจะเป็นตามสิ่งนั้นไหม ทำไมดอกบัวใต้ตม แต่ถ้าดอกบัวนั้นเปิดใจรับแสงธรรมชาติคือแสงแดดเพื่อความเจริญเติบโตงอกงามของตัวเราดอกบัวนั้นก็ย่อมโผล่พ้นตมขึ้นมาฉันใด คนเราจิตใจมนุษย์เราถ้าปรารถนาแสงแห่งธรรมะ แสงแห่งใจที่จะนำทางในสิ่งที่ถูกต้อง เปิดรับเข้ามาแล้วเอามากลั่นกรองพิจารณาดูนะครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย
มันเป็นหยัง
ถูกต้องไหมถ้าถูกต้อง
แอบมันสิโอนมาหาเบิ่ง
เราก็จะมีอาหารใจในการหล่อเลี้ยงเพื่อ
คือว่า ต้องการใหม่อยู่เอาบ่
ดำเนินทางให้ถูกต้องตามหลักธรรม
มันก็ได้อ่านว่าเออกูหา
นะครับ เป็นสิ่งที่หลายท่านหลายคนแม้กระทั่งผมเองก็คงที่จะต้อง
เลือกมาให้โป นะเออ
เรียนรู้รับรู้แต่สิ่งเหนือสิ่งอื่นใดมักมีองค์8ก็คือเหยียดขาออกโลดคนโตหน่อยเหยียดขาออกไปนางอยากก็นางย้อนขาไปตรงนั้นเลยไป นางเลยครับเอาตามสายนะคุณเก๋
บ่ถ้าเรื่องเหยียดมัน
เหยียดนั่นก็เหยียดโลดเด้อเดี๋ยวสิหันกล่อง
น้องเอกไปใส่ค่ะ
เดี๋ยวก็สิหันกล่องไปทางนี้นี่คนเบิ่งอยู่50,000คนอยู่เดียวนี่
ไอ้หนูเห็นทรงผมใหม่
<laughs> นะครับแล้วทีนี้เห็นไหมสัมมาทิฏฐิก็เป็นเรื่องของใจบุญและบาปใดๆใจถึงก่อนเป็นเรื่องของจิตใจทั้งนั้นหลักธรรมะทุกข้อก็เอามาเพื่อควบคุมกาย ไม่ให้เราผิดศีลมันต้องมาบังคับที่ใจเราผมถือศีลอดกินน้ำอย่างเดียวไม่กินข้าว7 วัน ก็เพื่อทรมานใจเราเพื่อให้รู้ว่าสุดท้ายเราต้องการแค่น้ำกินกับลมหายใจ คนตายกับคนเป็นต่างกันยังไงผมถามคุณแม่ผมแม่ก็บอกคนตายคือคนตายแม่ก็ตอบง่ายจังเลยคนตายคือคนตายคนตายคือคนไม่หายใจอ้าวใช่อยู่แม่ถูกต้องคนตายคือคนไม่หายใจ แต่คนตาย ถ้ามองเรื่องของจิตวิญญาณครอบครอง คนที่ยังมีชีวิตอยู่อย่างผมโกโก้พ่อน้อยนั่งพูดอยู่ผมก็ใช้ร่างกายนี้แล้วก็มีจิตวิญญาณมาครองอาศัย คนที่ตายเรียกว่าหมดอายุขัยแล้วก็คือดวงจิตวิญญาณไม่ได้ครองในกายนั้นแล้วก็ล่องลอยออกไป ตามบุญตามกรรมแต่ร่างกายนั้นยังเป็นสิ่งมีชีวิตอยู่นะ คนตายที่เขาเอาไปฝังไว้2 ปี 3 ปีกว่าจะเผานี่เส้นผมก็ยังยาวอยู่เซลล์ของเส้นผมก็ยังดูดกินน้ำเลือดน้ำหนองนะ เล็บมือเล็บเท้าก็ยังยาวอยู่นะ ในร่างกายของคนเราเนี่ยถ้าเอาเรื่องของจิตวิญญาณคลอง ร่างกายนี้ก็คือจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ เซลล์ผมเซลล์เล็บเซลล์ตับเซลล์ไตสารพัดมีพยาธิอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายมีเซลล์มีสิ่งมีชีวิตที่เป็นเชื้อโรคแบคทีเรียมากมายสารพัดในร่างกายนี้แต่เรามีจิตวิญญาณมาอาศัยในกายนี้แล้วก็ควบคุมเครื่องจักรกลนี้ให้ทำงานไป ตัดแขนตัดขาออก แต่ถ้ายังมีจิตวิญญาณคลองอยู่เราก็ยังดำเนินต่อไป เส้นผมก็มีเซลล์เส้นผม สิ่งมีชีวิตถ้าโกโก้พ่อมดน้อยแยกแยะออกมาจะมีอยู่สองอย่างผมจะแยกอย่างนี้นะครับว่าสิ่งมีชีวิตที่มีจิตวิญญาณคลองกับสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีจิตวิญญาณคลอง ร่างกายเราถ้าเรามีจิตวิญญาณจิตก็คือตัวรับรู้
คุณ แล้วว่าคุณตายาแต่ว่าคุณมันยังสำอาง
วิญญาณ วายุลม
แต่คุณกันยากมีแต่
เดี๋ยวนะ
เออยัง
ญาณรับรู้ที่เป็นอากาศที่มีความรู้สึกเขาเรียกว่าจิตวิญญาณต้องเป็นญาณก็คือญาณและทัศนะการรับรู้
จืดกันได้ มือว่านเขาหาเรื่อง
ที่เป็นอากาศจับต้องไม่ได้แต่มีความรู้สึก
เล็กหน่อยเดียว
ก็คืออยู่ในตัวตนเรา มาอาศัยมายกมือขึ้นสิ่งที่บอกยกมือขึ้นเนี่ยก็คือจิตเราสั่งว่ายกมือขึ้นนะยกมือขึ้นพูดสิ
กันมาแต่ว่า มาหาเรื่องคุณแล้ว
โกรธงงแงนั่นนี่โน่น
เลยก็มาว่า
นั่นคือจิตเราสั่งจิตเราสั่งกายมันเป็นเรื่องของ
คุณเลย คุณ
กายกับจิต
คุณไม่พูดอะไร
จิตบอกว่าขี้เกียจไม่ทำฉันจะไม่ทำฉันจะไม่เชื่อใครบอกมาสอนมาฉันก็ไม่เอาอันนั้นคือจิตที่
ก้าว คุณอบรมแล้วอ่ะคิดว่าก็ยังว่า บักโม่ได้ไป ใบพันที่
เป็นจิตเดิมแท้อบรมไม่ได้บอกไม่ได้ก็ปล่อยอยากทำอะไรก็ทำ
กูก็เลยยาง กู
นั่นคือผู้ไม่มีการอบรมทางจิต
หาหลังตำรวจมากมากเลยตำรวจเดี๋ยว แม่ตายแดงหัว
จิต ถ้า
ดึกจะเปียกแหลกใครเลย
สิ่งมีชีวิตที่ไม่มีจิตวิญญาณคลองก็คือคนตายเอ่ยเซลล์พืช
จอด
ต้นไม้เอ่ยแต่บางทีต้นไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตแต่ก็อาจจะมี
กับหมู่เพิ่นเก่งหมู่มันดี
จิตวิญญาณอาศัยอยู่เรียกว่าลูกเทวดาก็ได้อย่างเห็นไหม
ไปของเบีย
บางทีอาจจะไม่ใช่
ก็เลยใส่บน
การมองเรื่องจิตวิญญาณคลองเนี่ยขนาดต้นตะเคียนอยู่เป็นร้อยๆปี
ลา แต่ว่าจะมา อะไร ว่าแม่หนูผมหรือเปล่า หมายถึง
ก็เป็นท่อนไม้ที่ไม่มีชีวิตแต่มีจิตวิญญาณอาศัยอยู่ก็เลยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้จอมปลวกเป็นที่อยู่ของสัตว์
ก้าวร้าวผมเลย บอกว่า ถ้าอายอยู่นี่คือบ่แล้ว ก็จะ
แต่บางทีจอมปลวกบางที่ก็มีจิต
แต่คุณก็เลยหัว
วิญญาณอาศัยอยู่อันนี้จะพูดละเอียดลงไปอีกนะครับ
มันว่าอะไร มัน
อ้าว แล้วทีนี้ ธรรมะก็คือเอามาอบรมควบคุมจิตเราไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมเพื่อเราไปเอารูปแบบของการปฏิบัติมาแต่มันก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆอย่างผมบวชมาเป็น10 ปีเราก็แค่ไปเอารูปแบบแต่ธรรมะนี่คือโอปนยิโกต้องน้อมมาที่ตัวเรามันเป็นเรื่องปัจจตังเรื่องของตัวเราเอง ไม่จำกัดการไม่จำกัดเวลาไม่เลือกสถานที่เอามาทำได้หมดนั่นคือธรรมะการปฏิบัติธรรมผมยังทำให้เห็นรูปแบบว่าไม่จำเป็นต้องใส่ชุดแบบนี้ก็ได้นะ ใส่ชุดอะไรก็ได้ผมก็พูดได้หมดธรรมะการรู้ธรรมะกับการเป็นผู้มีธรรมะก็แตกต่างกัน คนหนึ่งขับรถเป็นเปรียบเหมือนคนที่ มีธรรมะแต่อีกคนหนึ่งขับรถยังไม่เป็นแต่รู้หมดว่าสตาร์ทยังไงเข้าเกียร์ยังไงอันนั้นก็เป็นการรู้เรื่องของการขับรถ เหมือนคนที่เคยเห็น บางสิ่งบางอย่างมิติสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่บางคนไปฟังไปอะไรมาก็รู้เหมือนกัน รู้จากการรู้เห็นด้วยความเป็นตัวตนนั่นคือผู้ปฏิบัติพระวัดป่าพระป่าพระผู้ปฏิบัติ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ปฏิบัติแล้วตรัสรู้ธรรมในป่าเอาพิจารณาธรรมชาติในป่ามาพิจารณาพระองค์ รู้แจ้งในทุกสิ่งทุกอย่าง ปฏิบัติก่อนเราถึงจะ เอามาปริยัติคือลิขิตเขียนออกมามันต้องรู้ก่อน ไหมครับ ขับรถเป็นบางทีเราไม่ต้องไปเรียนรู้ว่าในพระไตรปิฎกหรือในบทวิชาการต้องอะไรยังไงยังไงต่างๆอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้แต่ถามว่ามันก็เป็นสิ่งที่ควบคู่กัน บางท่านปฏิบัติมาก่อนก็เอามาเล่าให้ฟัง อาจจะไปตรงตามหลักการใดๆต่างๆก็ได้แต่บางท่านเรียนมารู้เยอะหมด พระไตรปิฎกเล่มนั้นเล่มนี้อะไรต่างๆเข้าธรรมะ รู้หมด
เรียนมาหูว่า
อันนั้นคือรู้เรื่องธรรมะรู้ข้อธรรมะรู้ธรรมะ แต่อาจจะมีธรรมะด้วยก็ได้นะครับต้องรู้ก่อน แต่รู้แต่ไม่มีธรรมะก็อีกเรื่องหนึ่งมันเป็นเรื่องที่ต้องแบ่งแยกและแยกแยะนะครับ อยากจะพูดเยอะๆจังเลย แต่บังเอิญสาวๆมานั่งรอ อาจจะพูดรอบเย็นอีกทีนึงนะครับแล้วทีนี้เห็นไหมที่หลวงปู่มั่นท่านเทศสอนบอกว่า คนเรานี่นะถ้ามองเห็นผลของกรรมชั่วต่างๆเหมือนเรานั่งดูทีวีเหมือนกำลังนั่งดูโกโก้พ่อมดน้อยสื่อสารอยู่ แล้วเราก็จะกลัวถ้าเรารู้เห็นว่าสิ่งที่เราทำชั่วแบบนั้น มันจะเกิดผลอย่างนี้เราจะไม่กล้าทำบาปทำกรรมใดๆเลย แต่เพราะเราไม่เห็นผลของกรรมนั้นเราก็เลยเพลิดเพลินในสิ่งที่ กำลังหลงผิดหลงถูกอยู่ ถ้าเราเห็นแล้วว่าทำแบบนี้นะจะได้แบบนี้เนี่ยเราจะไม่กล้าทำเลยหรือบางคนบอกว่าไม่เป็นไร อย่างคุณนายพิสดารว่าไม่หนูยอมรับค่ะอ๋อ80ใบเป็น100ใบหนูก็ซื้อแต่หนูยอมรับอันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องของกรรมมันก็เป็นเรื่องของกรรมอยู่คือกรรมแห่งการลงทุนนะครับกรรมแห่งการลงทุน แต่ไม่ใช่กรรมชั่วที่ไปทำกับคนอื่น มีกำลังทรัพย์ซื้อก็ซื้ออุดหนุนรัฐบาลไปก็ต้องยอมรับผลว่ามีอะไรเกิดขึ้นยังไงไหมถ้า ไม่เดือดร้อนตัวเองไม่เดือดร้อนคนอื่นก็ช่วยไปก็ทำได้ดีหมด แต่ถ้าเหมือนอย่างเพลงเพลงหนึ่งเดี๋ยวจะเล่าเพลงแล้วก็จบคลิปแล้วพอดี ญาติธรรมก็นั่งรอ คนเราทุกคนว่ายวนผลกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน บางคนละอายว่าเหตุไฉน ทำดีกลับจนเหลือใจ ไม่เห็นได้ดีเหมือนว่า
อยู่
อย่าเพลินถือว่าเงินเป็นใหญ่ จิตใจเหนือสิ่งใดล้ำค่า เพราะความทุกข์ความสุขใจอยู่ที่ใจใช่ที่กายอย่าพะวงหลงลืมตัว คนเราทุกคนว่ายวนผลกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน บางคนละอายว่าเหตุไฉน ทำดีกับจนเหลือใจ ไม่เห็นได้ดีเหมือนว่า อย่าเพลินถือว่าเงินเป็นใหญ่ จิตใจเหนือสิ่งใดล้ำค่า เพราะความทุกข์ความสุขใจอยู่ที่ใจใช่ที่กาย อย่าพะวงหลงลืมตน ไม่จบอีกแล้ว เพลงอะไรก็ร้องไม่จบบอกแม่ ผมจะร้องเพลงลง YouTube แม่ว่าร้องจบสักเพลงไหมไม่จบแม่ไม่จบก็งั้นจบคลิปนี้ สวัสดีครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันในโกโก้พ่อมดน้อยจะมีคำพยากรณ์เยอะแยะมากมายนะครับ ขอบคุณมากนะครับ